สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับ BoyTHCreeXar วันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟ Spocket เป็นมินิเกมมาใหม่ล่าสุดเลยของวันนี้ เมื่อกี้นี้ด้วย ชื่อว่า Spocket Cool Match ก็จะมีอย่างที่คุณเห็นอะตรงนู้นก็เป็นวิธีการเล่นก็เจอไทเกอร์ตรงนู้นอะโอเคก็รอนานมากและอัดใหม่เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็คุณก็ไปอ่านวิธีการเล่นกันดูนะ มันยังไม่มา ไม่รู้ว่ามันยังไงนะถึงยังไม่มา ก็รอนานมาก ผมรอมานานยังไม่เปิดเลย ก็เจอแต่บังโรตีไข่ถั่วตอนที่ไปอ่านกฎนะ ชอบมายืนขายถั่วขายโรตีกันนี่ผมก็ไม่ชอบนะ ไม่ชอบซื้อในเกมนะ ของจริงก็ซื้อเอเวนถั่ว เขาได้แล้ว เขาได้แล้ว โอเคก็ยังไม่เคยลองเล่นเลย ก็จะมาดูเนี่ย ก็อธิบายคร่าวๆนะ มันบอกว่าให้เราเลือกบล็อกสีที่เราชอบ แล้วก็หาบล็อกนั้นให้เจอ แล้วก็ถ้าเราอยู่ได้นานก็จะชนะ ถ้าอยู่ไม่ได้นานก็แพ้ โอเค นี่ไทเกอร์ โห มาอย่างเยอะเลย ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะ เฮ้ย สีส้ม อ๋อ น่าจะให้ยืนมั้ง ไม่แน่ใจ อ้าว สีส้มเต็มเลย อ๋อ มันต้องวิ่งไปอย่างนี้ด้วย อ๋อ มันก็น่าหนุกนี่ เอาสีน้ำตาล สีน้ำตาล โอ้ อุ๊ย ตายแล้ว โอ้ มันตายแล้ว เรานี่ดวงดีนะ ได้สีเหมือนกันทุกคน เอา น้ำเงิน น้ำเงิน เดี๋ยวลองดูดิว่าถ้าอยู่กันไม่กี่คนจะเป็นไง โอ้โห แดง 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 สีสกินเราเลย เอาชิบหาย เอา ดูผิดสี ก็ไม่เป็นไรนะ ก็จะตื่นเต้นนิดหน่อย ก็สนุกดี ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ เอ้ยไม่ใช่ลิงก์สิ ก็ IP เซิร์ฟกับ port IP นี่ก็เหมือนกับ S Pocket อะแต่ port นี่จะเปลี่ยนจาก 19132 ไปเป็น 19162 ถ้าเป็น map ขุดก็ 19142 ก็เรียงตามนี้เลย 2 4 6 เป็นเลขคู่ ก็มาดูพวกเขาเล่นกัน สมองไวนี่จะดีนะ ใครที่สมองไว ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ ก็สนุกดี สนุกมาก สนุกมากแหละ โอเค เดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่ง มีคนเขียนว่าดีที่สุดในไทยแล้วก็เป็นเซิร์ฟสนุกนะ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย มีแต่ TNT Run ก็คล้ายๆกันเลยอะแต่ว่า มันสนุกก็ตรงที่อยู่เป็นกันทีมมาแบบ เราเล่นเกมของจริงใช่ไหมล่ะแบบเกมพวก อะไรอะก็ไม่รู้อะเกมไทยแบบไม่ใช่เกมโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็เกมที่เราเล่นกันสมัยโบราณนี่แหละโอเคเดี๋ยวจะไปล็อบบี้ออกไม่ได้ อ้าวไทเกอร์ ไทเกอร์ได้แพ้แล้วครับ คนโหดของเรา เจ้าของเซิร์ฟมั้งไม่แน่ใจ แต่รู้ว่าน่าจะเป็นเจ้าของเซิร์ฟ S Pocket Ruby ก็ไม่รู้ว่าทำได้ยังไงนะ เพราะว่านี่ก็งงเหมือนกัน แบบไปหาโปรแกรมไหนถึงทำได้ หรือว่าเป็นคนถูกเลือกก็ไม่น่าจะใช่นะ มันโหดกันจริงพวกนี้ แต่ผมคิดว่านะคงจะอยู่นานไม่ค่อยได้ บางครั้งเราก็ดูสีผิดเนาะว่าไหมก็มาเล่นกันเยอะๆนะ ชวนเลย คนอาจจะเยอะหน่อยนะ แต่ก็สนุก โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดี